โอเค สวัสดีครับ มาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาดูนะครับ มีน็อตเกลียว เกลียวเสียอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ไม่มีความแน่นตัวนี้เดี๋ยวมันต้องเอาประแจปอน มันต้องเอาประแจปอนมาวัดดูเดี๋ยวผมจะถอดออกยังไง มือเดียวแบบนี้ ตั้งไว้ที่ ประมาณ 35 ถึง 40 นิวตันนะครับ ปกติน็อตเบอร์ 12 ก็ไม่น่าจะเกิน 35 นิวตันนะ อ๋อแล้วนี่เบอร์อะไรเนี่ย อย่างนี้นะครับ นี่นะครับประแจปอนลั่นแล้วนะครับเนี่ยขันเข้าไม่ได้แล้วครับ ตัวที่หนึ่ง เนี่ยครับประแจปอนลั่นแล้วนะครับขันต่อไม่ได้นะครับก๊อกแก๊กแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้มันเสีย อ้าวลั่นแล้ว ลั่นแล้วนี่นา <laughs> อย่างงี้นะครับเราใช้ประแจปอน พอประแจปอนลั่นแล้วก็แสดงว่าน็อตมันแน่นเท่ากันแล้วนะครับนี่ครับ ไหนวะ อ๋อผมปิดไปวิ่งงานแล้วนะครับ นี่ยังไม่ลั่นนะครับต้องขันให้ลั่นก่อน มันถึงจะแน่นเท่ากัน ยังไม่ลั่น เจปอนยังไม่ลั่นแสดงว่า ค่าแรงขันยังไม่ถึงที่กำหนดเอาไว้ แต่มันแน่นมากแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆบีบ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยๆบีบให้มันแน่นไปพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ ครับ การใช้ประแจปอนเนี่ยมันดีมากเลยเพราะว่าน็อตมันจะได้แน่นเท่าๆกันนะครับ สำหรับน็อตภายในเครื่องยนต์เอา